นิพพานปรากฏหลังมรรคผลวาระ หลังมรรคผลวาระแล้ว นิพพานจะปรากฏเป็นอารมณ์ของปัจจเวกขณญาณก่อน และหลังจากปัจจเวกขณะล่วงแล้ว ก็จะเป็นอริยบุคคลที่ตามดูตามเห็นนิพพานอยู่เนืองๆ โดยจะเห็นเป็นอนิมิตตลักษณะบ้าง อัปปานิหิตตลักษณะบ้าง สุญญตาลักษณะบ้าง หรือสันติลักษณะบ้าง แล้วแต่ความน้อมถนัด อาการที่น้อมเห็นเนืองๆ พิจารณาเห็นเนืองๆ ซึ่งลักษณะของนิพพานทั้งสี่ลักษณะ ย่อมเป็นไปแล้วแล้วเล่าเล่า ซึ่งจะไม่มีการเห็นพร้อมกันทั้งสี่ลักษณะในวาระเดียวกัน แต่จะเห็นสลับกันไป และอาจเห็นอย่างใดอย่างหนึ่งได้บ่อยครั้งกว่าอย่างอื่น แล้วแต่ผู้ปฏิบัติว่าจะมีจริตนิสัยเป็นคนหนักในศีล หรือหนักในสมาธิ หรือว่าหนักในปัญญา การเห็นชัดเจนโดยมาก ซึ่งลักษณะเดียวบ่อยๆกว่าลักษณะอื่นนี้ เป็นเหตุให้ครูบาอาจารย์บางท่านกล่าวพรรณนาแต่เฉพาะสุญญตา โดยไม่กล่าวถึงสองลักษณะที่เหลือเลย วงเล็บ หรือไม่ก็พวกที่ไม่ได้เห็นจริง ที่จำเขามาพูดว่าสุญญตา เนื่องจากเป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้ ที่จะเห็นแต่เฉพาะสุญญตา โดยไม่เห็นอนิมิตตา และอัปปานิหิตา เหมือนความเป็นไปไม่ได้ ที่ผู้ปฏิบัติจะเห็นแต่เฉพาะอนัตตาอย่างเดียว โดยไม่เห็นอนิจจังและทุกขัง เมื่อวิปัสสนาดำเนินไปจนพ้นจากกิจของปัจจเวกขณญาณแล้ว ต่อแต่นั้นการตามดูตามเห็นนิพพานลักษณะทั้งสี่ ขอย้ำว่าตามดูตามเห็นทั้งสี่ลักษณะในฐานะของที่พึ่งที่ระลึกก็จะบังเกิดขึ้นแล้วแล้วเล่าเล่าตลอดทั้งวันของทุกวันอย่างเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติของผู้เข้าถึงวิปัสสนาในระดับนี้ ในนิพพานธาตุกล่าวคือ สุญญตาหรือธาตุว่าง โดยอาการปรากฏเป็นของศูนย์คือว่างเปล่า เพราะจิตน้อมไปในนิพพาน แม้ในขณะแห่งวิปัสสนา คือไม่ใช่ในขณะมรรคผล และไม่ใช่ขณะแห่งสมาบัติ แต่เป็นขณะแห่งวิปัสสนาที่มีนิพพานเป็นอารมณ์ หรือเป็นการเจริญสุญญตานุปัสสนาในชีวิตประจำวัน สมาธิไม่ถึงขั้นอัปปนา ในอนิมิตตธาตุคือธาตุที่ไม่มีเครื่องหมาย เป็นการนำออกไปจากโลก เพราะจิตน้อมไปในนิพพาน แม้ในขณะวิปัสสนา และเพราะนิพพานธาตุกล่าวคืออนิมิต โดยปรากฏด้วยอาการแห่งอนิมิต ในอัปปนิหิตธาตุหรือธาตุไม่มีที่ตั้งของกิเลสคือนิพพานธาตุ อันได้แก่อัปปนิหิตะโดยปรากฏด้วยอาการที่ตั้งขึ้นไม่ได้เพราะจิตน้อมไปในนิพพานแม้ในขณะแห่งวิปัสสนา จากพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏเล่มที่ 69 ข้อ 519 หน้า 385 โปรดสังเกตว่าทั้งสามประโยคนี้ระบุไปที่ขณะแห่งวิปัสสนาทั้งสิ้นมิใช่ขณะแห่งมรรคผลหรือขณะแห่งสมาบัติ ซึ่งถ้าไม่ใช่มรรคผลวาระหรือพละสมาบัติวาระ จิตย่อมไม่เป็นอัปปนาและไม่ใช่อัปปนาสมาธิ จิตย่อมไม่อาจรู้นิพพานเพียงอารมณ์เดียวเป็นเอกัคคตารมณ์ได้ การรู้รูปนามไตรลักษณ์ย่อมเกิดแทรกสลับไป นั่นก็หมายความว่า วิปัสสนาจะตามดูตามเห็นนิพพานเป็นอารมณ์ระคนไปกับการเห็นรูปนามไตรลักษณ์ดำเนินไปในชีวิตประจำวันบ่อยๆเนืองๆอย่างเป็นเรื่องปกติธรรมดา ควรพิจารณาเห็นธรรมด้วยสามารถแห่งสามัญลักษณะพร้อมด้วยลักษณะแห่งสุญญตาธรรม จากพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏเล่มที่ 30 ข้อ 682 หน้า 354 ผู้ใดในศาสนานี้เป็นผู้บรรลุธรรมที่ควรบรรลุเพราะมีจรณะ ผู้นั้นเป็นผู้ฉลาด ย่อมรู้ทั่วถึงธรรมคือนิพพานในกาลทุกเมื่อ เพราะมีจิตน้อมไปในนิพพานไม่ข้องอยู่ในธรรมมีขันธ์เป็นต้นทั้งปวง เห็นขันธ์แต่ไม่ติดข้องในขันธ์ มีจิตพ้นแล้วด้วยวิมุตติ จากพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏเล่มที่ 47 ข้อ 372 หน้า 508 คือถ้าหลังมรรคผลเกิดขึ้นแล้ว สถานภาพก็เป็นอริยบุคคล ย่อมสามารถน้อมจิตเห็นนิพพานเมื่อไหร่ก็ได้ทุกเมื่อ จิตอันสัมปยุตด้วยญาณนั้นมีนิโรธเป็นโคจร คือมีนิพพานเป็นอารมณ์ จากพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏเล่มที่ 69 ข้อ 700 หน้า 776 นิพพานธาตุนี้ นอกจากจะเป็นที่พึ่งที่ระลึกในชีวิตประจำวัน เหมือนกิจสติปัฏฐานอันเป็นไปในชีวิตประจำวันแล้วยังสามารถใช้เป็นอารมณ์ตั้งมั่นด้วยการนั่งสมาธิกำหนดต่อเนื่องให้เป็นเอกัคคตารมณ์จนเข้าพลสมาบัติได้ด้วย ก็สมาธินทรีย์เป็นไฉน อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ยึดหน่วงนิพพานให้เป็นอารมณ์แล้วได้สมาธิ ได้เอกัคคตาจิต นี้เรียกว่าสมาธินทรีย์ วงเล็บ แต่ทำได้เฉพาะอริยสาวก ปุถุชนสาวกทำไม่ได้ จากพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏเล่มที่ 31 ข้อ 868 หน้า 14